Wanna heal, I wanna feel what I thought was never real. I wanna let go of the pain I felt so long.
Erase all the pain till it's gone.
I wanna heal, I wanna feel like I'm close to something real. I wanna find something I wanted all along. Somewhere I belong.
You, get out to the graveyard. You and you, I want you up there. And I want you to follow him over to the mall. Now fucking move!
So, how are we doing, Cash? Enjoying it so far? I thought you could do with a little R&R, so I've arranged a special screening. Just for you. It's work in progress, but I think you'll appreciate it. I've hidden a tape and a video camera in the mall. Find them. By the way, these guys are packing heat, so you might want to find a gun for yourself.
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่แซกไมแคสเกมไม่อยู่กับผม Zaxx Magnesium นะครับ และนี่คือเกม Manhunt ไอ้โหดมหาประลัย part ที่8กันเลย oh yeah มา ตอนนี้ดูจาก cutscene แล้วใช้อาวุธปืนแน่นอนครับตอนนี้เรามีแค่หมอยกับรอยยิ้ม <laughs> จัดการ ก่อน
Okay, we're cooking with gas now.
เอาละครับได้ปืนแล้ว
Go find that tape.
<coughs> ลุย มา ใช้อาวุธ แบบประชิดมาเยอะแล้ว ใช้ปืนเสียบ้าง มา ฆ่ามัน โห what โอ้ย shit ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้น้อง โอ้ shit shit โว้โว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงมายิงมาสิไอ้สัตว์ยิงมาสิเออยิงมา ยิงมายิงมายิงมาเอา reload อะ ปากูบ้างปากู บ้าง headshot
Just keep on adding to the body toll.
โอ้โห
Do your thing.
เดี๋ยว cover ก่อน เฮ้ยสัตว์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 พ่อมึง cover สิเฮีย โว้ว หัวชิดสัตว์ พ่อมึงอยู่ใกล้ๆกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยยิงต้องยิงโดนหัว ถ้าเกิดว่ายิง headshot ก็เรียบร้อย นี่มันไม่ headshot ไง กูเลยเหนื่อยเลยคันนี้ มา
You're gonna dead man walking.
มา มายิงมา ยิงมาไอสัตว์ ยิงมา เอา reload reload ตากูบ้างแล้วมึงกูแม่นกว่าเยอะไอ้เบื้อก cover เอา reload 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 เหรอไอสัตว์ reload โอ้ย เนี่ยต้องยิงหัวฮะ โอ้ shit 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 กูจะรอดไหมเนี่ย
Niño, my evil eye has spotted you, mate.
เฮ้ยอย่ามาดิ
Chúpala! Puedo ver el alma negra.
อันนี้อะไรไอ้อ้วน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 หัว มึงอีกตัวหนึ่งโอ้ shit มา ดิ อ้าว ยิง ยิงไม่สัตว์ยิงไม่สัตว์อึดนักอึดนักมา โอ้ยกูจะตายฮะ เดี๋ยวมียาให้กูไหมเนี่ย โอ้โหเยี่ยม กูด มาไอสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายเว้ย
You're making this look too easy. Cut these guys some slack, for Christ's sake.
อู้หู เสียวเว้ย เออมา สายบูสายบู แอบก่อนดิ cover ก่อน เสียวเสียว กูไม่ต้องมีแน่ตัวบนเนี่ย นี่ไง หนีก่อนหนีก่อนหนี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  ว้าว shit มา ขอกูเล็งแม่นๆหน่อย นั่นแหละมันโง่มันไม่เห็นนะ ไอ้สัตว์ขยับหาพ่อมึงเหรอ ไม่ค่อยดีแล้วเว้ย
I've tried.
ไอ้เชี่ยนี่แม่งรู้อีกไอ้สัตว์อุ้ย
¿Qué onda, amigo?
มา
I was beginning to think you.
มา เดินมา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 ดิ เดินมาเดินมาเดินมานั่นแหละเยี่ยม ไอ้ควาย เกือบตายห่าครับ จะรอดไหมเนี่ยกู หายาด่วนเลย มีไหมวะ งั้นกูตายแน่ โอ้โห ต้องยิงเหี้ยนี่ก่อน ไม่รอดจะรอดแล้วนั่นไงกูว่าแล้วเรียบร้อย <laughs> โหจริงๆ อ่ะ เพิ่งตาย part แรกไม่เป็นไร มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว งั้นก็ต้องแลกเลือดกับมัน
Choppy chop. Okay, I got you.
มา เอามาเอามายิงแม่งก่อนมา ยอมยอม ยอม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  มา headshot สวยงาม อู้ เนี่ยมาไม่ทันครับ cover มันไม่เห็นมันไม่เห็น มันไม่เห็นมันไม่เห็นเสร็จ มา ลุย
Te jodiste. Hold them down. Deténlo.
ไม่โดนหัวไม่โดนหัวแลกกันดิแลกกันดิ เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ เก็บ มีไหมกูเห็นแป๊บๆ มีไหมมีไหม มีซิ ต้องรอแล้ว
Look, I'm here now, aren't I?
มา
Daddy's coming, Flower. Daddy's coming!
ให้ไว ยังไม่มาอีกยังไม่มาอีก
Hell, I'm calm. Are you calm?
นี่ไง
<laughs>
หนีหนีก่อนหนีก่อน มันไม่มาฮะ เสียแผลหมดเลย ไม่มาใช่ไหม กูใช้มุกเดิมๆเนี่ยมุกหาแดกกูเนี่ย เนี่ยหัวนี่แหละดีสุด
Use a little help.
ควาย งงอยู่ยังงงอยู่ยังงงยังงง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Dog breath.
แม่นแม่นหน่อยเยี่ยม เล่นมางี้แหละ เนี่ยถ้าเป็น Manhunt ภาค2นี่เข้ากระบาลทุกนัดนะฮะ มันง่ายมากแต่ภาคนี้แม่งยากสัตว์ โอเค
Now all you need is the camera.
มากันใหญ่มากันใหญ่ มาเถอะ กี่ตัวก็เข้ามา กูบ่ยั่นอยู่แล้ว พร้อมจะลุย เอาแล้วนะมึงตายเสีย มานี่มานี่มานี่เลย กรีดหน้าสักทีดีวะ ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ได้ครับ
Didn't think this would be so.
นอนละมึงนอนละมึงมามามาอ้อมามา
You're showing me some real psycho style, Cash.
เก็บศพ อย่าให้มันเห็น
I love it.
Yeah I love it
Cop's glad.
เนี่ยต้องแปะกระสุนครับ มีไหมมีตัวไหม อยู่ฝั่งไหนวะ อยู่ล่างอยู่ล่างเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ล่างตัวหนึ่ง วิ่งไอ้ทั่ว <coughs>
I'm coming to grind your soul to dust.
ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ เห็นไอสัตว์เห็น ไอสัตว์มากันใหญ่ไอสัตว์ มามา มากันใหญ่มากันใหญ่ มากันใหญ่เลย มาดิ
This guy smells of special forces to me.
มากันใหญ่มากันใหญ่ ยิงมากอีก มากันใหญ่มากันใหญ่เก็บ เดี๋ยว มากันใหญ่ มากันใหญ่สัตว์ตายให้หมด รีโหลด ยิงไหม เห็นข้างล่างตัวหนึ่ง ดักยิงมัน
Not man enough to cut it in Carcer, huh?
หั
Well, I
วไม่สัตว์แม่งไม่โดน โดนแต่แม่งไม่ตาย เอาไม่ยิงกูอ่ะเฮ้ย ไม่ยิงกูเหรอไม่ยิงกูเหรอ เฮ้ยตัวข้างล่าง นี่ไงอยู่นี่ไงอยู่นี่ไงไอสัตว์อยู่นี่ไง มามา มามา มามา
You're at it again.
มามาวู้
Chase me, chase me, just like a teenage girl.
มามา เหลือตวง เก็บยาก่อนโอเค มา ไล่ฆ่ามาให้หมด
I'm coming over. It's fun time.
โอ้โห นี่ไงเรา take care เก็บก่อนเก็บ ก่อนเก็บ
Oh, hell.
ก่อน
That's the camera with the broken screen.
มา มามา come on come on
I told those guys. No problem. There's a TV in a bar somewhere around here.
มามึงโผล่มาเด็ มึงโผล่มากูยิงแม่งนะออกมา มันไม่โผล่มาให้เราเห็นนะ เอาละเอาละผมมาแล้วผมมาแล้วนี่ไงล่ะไอ้สัตว์
Hold him good. Daddy wants some.
ตายซะ ไอ้อ้วนไอ้อ้วน หัว headshot แมนสุดๆวู้ฮู้ เดี๋ยว เมื่อกี้มี checkpoint กันไว้ก่อนฮะเพราะไม่แน่ใจว่าจะตายหรือไม่ อันนี้ไอสัตว์นี่มันนี่ เดี๋ยว
We must watch our backs. This is the
แม่งเห็นไอสัตว์แม่งเห็น
and we shall watch him.
เห็นหมีเห็นหมี ขอแม่นแม่นขอแม่นแม่นแม่นหน่อยโอ้ยเหี้ยแม่งไกลไป power เฮ้ย ยิงมายิงมา ยิงมา reload เหรอมึง reload มึง reload มึง reload มา แลกกัน เรียบร้อย เคลียร์ ตอนนี้ก็ ยาน่าจะหมดแล้วฮะ เฮ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยตกใจสัตว์เข้าหัว พอดีเลย
Does nothing fucking work round here?
เย็ด ลูก
You're gonna have to see if you can turn on the power in the basement.
เอาละ โอ้โหสอนทรงโปรด เปิดไฟ เยี่ยม
Beautifully done, Cash. Now just toddle back up to the bar
Back up to the bar and enjoy the show.
and enjoy the show.
ได้สิ พ่อมึงไอ้สัตว์ตกใจไอ้เหี้ย ตกใจตกใจสัตว์แม่งโผล่มาทำหาพ่อมึงเหรอ โอ้ย กดทีวีดู
You must understand, Cash.
นี่ฮะ แม่ง โรคจิตชิบหาย
I can never let them go.
เหี้ย แม่งโยพระเอกฮะ ฆ่าตัวประกันโชว์
Where were your family when you were facing your final moments in the chamber anyway?
ไอ้สัตว์ เอา
You've left your old life, your old self.
ทุ่ม ทิ้งแม่งเลย <laughs> พระเอกฮะโมโหฮะ
I'm all the family you need now.
เจมส์โอแคชเนี่ย เรียบร้อยฮะสำหรับ part นี้นะครับ ก็ ขอตัวไปพักก่อนนะฮะ แล้วเจอกัน part หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนครับ โอ้ yeah.